ติดตามกันต่อนะครับเปิดปากครับถ้าหากว่าจะดูแนวทางของรัฐบาลชุดต่อไปนำโดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะนายกรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกูลก็โพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้บอกว่าเดินหน้าปิดด่านยกเลิก MOU 44 สร้างรั้วกำแพงถาวรทวงคืนศักดิ์ศรีประเทศไทยให้กลับมาในเวทีโลก ในมุมของพลเอกรังสีหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจก็เดินทางไปคุยกับภูมิใจไทยแล้วด้วยก่อนหน้านี้เห็นด้วยกับแนวทางนโยบายความมั่นคงของนายกอนุทินไหมฮะ
ครับ ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยทั้งยกเลิก MOU 44 สร้างรั้วชายแดนนะและการบริหารจัดการที่เกี่ยวกับกัมพูชา
ทำทั้งหมดเนี้ยควบคู่ไปได้เลยไหมฮะ
ทำพร้อมกันได้เลยโดยเฉพาะการยกเลิก MOU 44 เนี่ยที่ผมบอกอ่ะฮุนเซนมันจะหัวใจวายตายที่บ้านมัน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นคือใน MOU 44 ถ้าคุณศึกษาดีๆเนี่ยมันพูดถึงการแบ่งปันผลประโยชน์ในทะเลเป็นหลัก ไม่คุยเรื่องพื้นที่เลยนะว่ามันจะเป็นยังไงไม่สนใจเพราะว่ามันหวังจะเอาน้ำมันเพราะอะไรฮะถ้ามันเอาตามหลักของอันคลอสเนี่ยนะคนที่องค์กรที่แบ่งปันผลประโยชน์ทางทะเลนะ
พลังงาน
ฮุนเซนมันไม่มีน้ำมันเลยตอนในพื้นที่ที่มันได้รับการครอบครองคุณเข้าใจป่ะ
อ๋อที่ผ่านมาก็จะสอดคล้องที่อาจารย์บอกว่าเขาเลยต้องเอานำเข้าน้ำมันจากฝั่งไทยเป็นหลักแต่พอปิดด่านแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้
ไม่ปัญหาแบบนี้มันดูพื้นที่ใต้ทะเลใช่ไหมว่ามันมีน้ำมันมันก็ไปเรียกเงินจากบริษัทที่เขาต้องการมาทำสัมปทานที่ตอนนี้ตั้งอยู่ในพนมเปญบริษัทพวกนี้ นะแล้วไปเอาเงินเข้ามา 5,000 ล้านเหรียญ
ครับ
คือ 165,000 ล้านคือเงินมัดจำไงคราวนี้พอทำไม่ได้ฮุนเซนก็เสร็จอะเด็ แล้วภายใต้เศรษฐกิจมันพังวินาศแบบนี้ถูกไหมฮะมันลงทุนมันต้องเยอะแล้วเพราะเริ่มแรกเลยการที่มันมาก่อสงครามกับเรามายั่วยุเราตั้งแต่ปราสาทตาเมืองธมมาร้องเพลงชาติแล้วมาลบกันที่
ครับ
ปราสาทตาควายเนี่ยก็เพราะมันต้องการให้เราเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วยอมมัน ในเรื่องการสร้างพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งมันไม่มีพื้นที่ทับซ้อน
แต่ว่ายกเลิก MOU 44 มันทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ง่ายอยู่แล้วเพราะหนึ่งตอนเซ็นเนี่ยเราไม่ได้ ผ่านสภา สองใช้มติครม.ได้ทันทีเพราะนั้นฮุนเซนเนี่ยมันจะหัวใจสลายทันทีคุณเข้าใจไหม เพราะไอ้สิ่งที่มันหวังได้อย่างเดียวคือว่ามันจะเอาข้อตกลงใน MOU 14 มาแบ่งน้ำมัน
ครับ
ถ้าเรายกเลิกพัวเนี่ยแล้วเกิดวัดกันใหม่ใช้อันคอสมาวัดเนี่ยนะกำหนดเส้นมาตรฐานกำหนดทะเลของประเทศทะเลต่อเนื่องไหลทวีปมันจะไม่มีน้ำมันสำหรับส่วนของมันไง
พรรคเศรษฐกิจไปคุยกับพรรคภูมิใจไทยมาแล้วพร้อมร่วมรัฐบาลมีใครมาทาบทามนั่งเก้าอี้ด้านความมั่นคงอย่างครับพลเอกรังสี
ไม่มีครับผมไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นเพื่อผมไปเนี่ยคือผมเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้เสียงข้างมากเพราะนั้นเป็นมารยาททางการเมืองอย่างพรรคเล็กอย่างผมเนี่ยว่าก็ควรจะสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาล
ครับยกเลิก MOU 44 จะเป็นการทำให้ฮุนเซนเนี่ย หมดกำลังได้เร็วขึ้นไหมฮะอาจารย์
จริงๆเขาคุยกันมาตั้งแต่ ปี 2549 แล้วคุณคิงนะฮะ
ครับ
2006 แล้วก็มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเรื่องเขตแดน นะฮะไม่ใช่ในน่านน้ำทะเลอะไรแต่ ขีดขึ้นมาในพื้นที่ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตรแล้วก็ มันก็มีผลสำรวจซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ายอเมริกันเขาศึกษามาแล้วนะครับว่าข้างล่างนั้นเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
นะครับก็เคยคุยกันถึงขนาดว่าจะแบ่งกันยังไง
อืม
นะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องว่ามันจะเส้นตรงไหนเส้นอะไรไม่มีนะฮะแต่ว่าทำเป็นบล็อกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งผลประโยชน์กันเท่านั้นนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะการยกเลิกเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
อืม ครับ
แล้วก็ ถึงไม่ยกเลิกก็ไม่ใช่ปัญหา
อ่า
นะครับเพราะว่า รัฐสภาของกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะฮะเขาให้สัตยาบัน อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลแล้ว
ครับ
เพราะนั้นมันก็คือหลักสากลอยู่แล้วนะฮะซึ่งทั้งโลกเขาก็ใช้นะฮะกฎหมายทะเล 1982นะฮะกำหนดชัดเจนเลยฮะว่าไอ้เส้นไอ้มัธยะเส้นมัธยะอยู่ตรงไหนของแต่ละที่
อืม อืม
แล้วก็12ไมล์ทะเลแรกนะฮะทะเลอาณาเขตต่อไปอีก12ไมล์นะฮะเขตต่อเนื่องแล้วค่อยมาพูดถึงเขตเศรษฐกิจจำเพาะ200ไมล์พวกนี้นะฮะอันนี้คือสากลอยู่แล้ว
ยกเลิกไม่ใช่ปัญหาไม่ยกเลิกก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ผมขอพักแป๊บเดียวอาจารย์ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อประเด็นนี้ขอพักแป๊บเดียวทางออนไลน์ฟังกันต่อคุยกันต่อฮะ
ครับ
เมื่อกี้คุยค้างไว้อาจารย์ขออภัยที่แบบต้องตัดอารมณ์คุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฟังอาจารย์ต่อเลยว่า
ครับ
มันมีคำอธิบายว่ายังไงอาจารย์ MOU 44
คือ 44เนี่ยมันพูดถึงผลประโยชน์เท่านั้น
ทางทะเล
นะฮะไม่ได้พูดถึงเรื่องเขต นะฮะ
มันต่างกับ MOU 43
ต่างฮะต่างก็คือว่า MOU 43เนี่ยมันมีเขตแดนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทำให้มันชัดเจน
อืม
นะครับซึ่งเราก็ทำมานานแล้วนะตั้งแต่ปี
อืม
2000 นะฮะที่เราก็ร่วมกันสำรวจ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ล่าสุดก็เจอหลักเขตที่มีอยู่ทั้งหมด73บวก1นะครับที่บวก1มันมีหลักเสริมอยู่1หลัก
อ่า
นะ 22A นะฮะ ก็มันมีอย่างนี้มาตั้งแต่ทำกับฝรั่งเศสอยู่แล้วคุณคิงเมื่อ100
ครับ
ปีมา100 กว่าปีมาแล้ว แล้วทีนี้ไอ้หลักเขตที่มันมีอยู่73หลักนับตั้งแต่ช่องสงามลงมาจนไปถึงหาดเล็กเนี่ยนะฮะ มันหายไปก็มี เพราะว่าความไม่สงบตอนนี้ร่วมกันสำรวจค้นเจอแล้ว44หลัก
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีปัญหา
อืม
44หลักก็คือต่างฝ่ายต่างยอมรับว่าโอเคโอเคโอเค
ตามนี้
ซึ่ง ถ้าเราจะสร้างรั้วนะ
ครับ
เอาแนวนี้ได้
ก็คือแนวที่มันมีหลักหมุดชัดเจนตรงจุดนั้นที่มันไม่มีเส้นน้ำเงินกับเส้นแดงเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่หรือแม้จะสร้างอย่างที่ใช้ ตู้คอนเทนเนอร์ไปเรียงๆกัน
อ่าอ่า
นะมันก็คือแนวสีน้ำเงินที่เราพูดถึง
อ่า
นะฮะ แล้วไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะถึงเราจะประท้วงเขา600กว่าครั้งเขาก็ยังไม่สนใช่ไหมล่ะ
อืม อืมเขาโอ้ทนทานมาก
ก็ใช้แบบเดียวกันได้ก็อ่ะ ก็ไปประท้วงกลับมานะฮะ
เราก็ไม่สนบ้าง
มัน ก็คือวิธีการบีบแบบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลนั้นเนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ กฎหมายทะเลอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ คืออยู่ๆเราจะไปเขียนขีดอย่างนี้ให้ไม่ได้
อืม
นะมันต้องกำหนดเขตแดนร่วมกัน ตามกฎหมายทะเลแล้วก็มันเป็นนิมิตหมายอันดีที่เขา
อืม
ให้สัตยาบันอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลแล้วเรียบร้อย
อ่า
ก็คือเราอยู่ในกฎกติกาเดียวกัน
อืม
นะฮะ ยกเลิกก็ได้
อืม
นะฮะถึงจะปล่อยไว้ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่มีประโยชน์
นี่คือคำตอบว่าทำไมถึงบอกว่ายกเลิกก็ไม่เป็นปัญหาไม่ยกเลิกก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราใช้กติกาเดียวกันก็คืออนุสัญญาสากลทางทะเล
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับกฤษฎีกาก็ออกมาพูดแล้วนี่บอกว่ายกเลิกก็ได้
อืม อืม
ถึงไม่ยกเลิกมันก็ต้องใช้กติกาสากลอยู่แล้ว
อืมเบี้ยวไม่ได้บิดไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วก็จริงๆเนี่ยมันเคยตกลงกันถึงขนาดว่า ไอ้ 26,000 ตารางกิโลเมตรที่ขีดกันมาเนี่ยนะฮะสองตระกูลทำอะไรกันเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็แบ่งนะฮะแบ่งบล็อกที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวา นะครับซ้ายเนี่ยก็คือเอาใกล้กัมพูชาขวาก็ใกล้ไทยอย่างนี้นะฮะ ก็คือตรงกลางเนี่ยตกลงแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี
ครับ
49นะฮะ2006เนี่ย ตรงกลางแบ่งกัน 50-50 นะครับส่วนที่อยู่สองข้าง
อืม
ตกลงเราเสนอไป 70-30 เนาะ
ครับ
ใกล้ใครก็เอาไป 70 นะฮะแต่ฮุนเซนไม่ยอม
อ่า อืม
เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกันเนี่ยไปกระซิบข้างหูฮุนเซน
อืม
บอกว่าไอ้ฝั่งที่ติดมาทางไทยเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว เพราะว่าเราช่วงชัชวาลมาหลายปีแล้ว
อ๋อ อ๋อในยุคนั้น
ก็คงเบาบางไปแล้วแหละอะไรพวกนี้นะฮะฮุนเซนก็ไปเชื่อก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไอ้ติดใครเนี่ยเอาเป็น90-10
โอเคอาจารย์เดี๋ยวคุยกันต่อทางทีวีครับ ฟังเพลินเลยคุณผู้ชม <laughs> ฟังกันต่อทางทีวีขอบคุณทุกโหวตฮะเกือบ900โหวต 95% คิดว่าเผาเนี่ยมีอะไรแอบแฝงแน่ๆและอีก 5% ก็คือคิดว่าไม่มีอะไรแอบแฝงตามต่อทางทีวีขอบคุณทุกท่านฮะ เปิดปากครับคุณผู้ชมครับติดตามกันต่อช่วงสุดท้ายอาจารย์เฉลยคำตอบหน่อยว่ายกเลิก MOU 44 หรือไม่ยกเลิกทำไมถึงมองว่าไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่ามีกติกาสากลร่วมกันแหละ นะฮะอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล
อ๋อนี่คือ
นะครับ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลนะฮะ ถึงไม่ยกเลิกเราไม่ปฏิบัติอันนั้นเราก็ไม่ผิด นะฮะก็มาเจรจาว่าเราจะทำเส้นแบบนี้ยังไง
แต่เขาจะบิดจะเบี้ยวเราอีกไหมฮะฝั่ง
ไม่มีปัญหายกเลิกก็คือไม่ปฏิบัตินะฮะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกติกาสากลนะครับแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะฟ้อง
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันยังไม่ใช่สนธิสัญญา มันเป็นแค่บันทึกความเข้าใจ
ดังนั้นแนวทางที่นายกอนุทินโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้อาจารย์มองว่าสามารถทำได้เหมือนกัน
ทำได้ครับ
หมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าทำได้ตามนั้นปัญหาชายแดนจบไหมฮะ
อยู่ที่ฮุนเซน
ก็กลับไปที่ตัวของฮุนเซนอีกแล้ว
ใช่ นะแล้วก็อยู่ที่ฮุนเซนแล้วก็มันก็มีฝ่ายค้งฝ่ายค้านสมรังสีเนี่ยก็ไม่จบนะ ฮะแล้วก็ตอนนี้ฮุนมาเนตไปอเมริกานะ ฮุนมาเนตไปที่อเมริกา
ขอความช่วยเหลือแล้วฮะ
ไปประชุม Board of Peace ของโดนัลด์ทรัมป์จริงๆก็คือไปขอให้เขาช่วย
ขออนุญาตปิดท้ายที่พลเอกรังสีกันแล้วกันครับทำได้ทุกอย่างตามแผนที่นายกโพสต์บอกเอาไว้จบไหมฮะปัญหาชายแดน
ครับ ผมว่าแบบนี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำเนี่ยคือ 1 ยกเลิก MOU 44 2 สร้างรั้วเลยในเขตสีน้ำเงินของเรา 3 เนี่ยปิดด่าน ยังไม่มีการเจรจาเปิดด่าน 4 เนี่ย ปราบสแกมเมอร์ในเมืองไทย
เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้
ทำให้ฮุนเซนนี่มันจะแทบจะไม่มีที่ยืน
คุณผู้ชมครับนี่คือมุมมองของผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับดีครับ
อีกครับ
เรื่องชายแดนยังไม่จบง่ายๆคงต้องมีโอกาสคุยเรื่องนี้กันอีกครับสลับกันบ้างนะคุณผู้ชมท่ามกลางการเมืองที่ร้อนแรงชายแดนเองก็ร้อนระอุขึ้นมาเหมือนกันพรุ่งนี้บ่าย 3:30 นเจอกันใหม่วันนี้หมดเวลาเปิดปากสวัสดีครับ